สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องมอคค่าคุณย่า Channel นะคะ ยินดีต้อนรับเพื่อนๆ เอฟ ซี ที่อยู่ในประเทศและต่างประเทศทุกๆท่านนะคะ ทั้งเพื่อนใหม่เพื่อนเก่าเพื่อนที่กำลังจะเข้ามาทุกท่านเลยนะคะ วันนี้นะคะมอคค่าคุณย่ามีความยินดีอย่างยิ่งเลยค่ะเพื่อนๆค่ะ จะพามาทำเมนูแซ่บๆแบบบ้านๆนะคะ ซดน้ำร้อนๆคล่องคอนะคะ นั่นก็คือนะคะ แกงปลากดนะคะ ใส่ฟักหอมนะคะเพื่อนๆค่ะ ปลากดนี้จะเป็นปลากดจากแม่น้ำนะคะ เป็นแม่น้ำธรรมชาตินะคะ เขามาขายให้นะคะเพื่อนๆค่ะสดๆเลยค่ะเขานับน้ำแข็งมาให้แบบสดๆเลยนะคะ วิธีแกงก็ไม่ยุ่งยากนะคะเพื่อนๆค่ะตัวตัวประมาณใหญ่อยู่นะคะเนี่ยตัวพอดีที่จะแกงเลยนะคะเพื่อนๆค่ะนำปลากดของเรามาล้างให้สะอาดนะคะ แล้วก็ทำเป็นชิ้นๆ แล้วก็ล้าง สองถึงสาม น้ำนะคะ ด้วยน้ำเกลือนะคะ จะได้ไม่ลื่นนะคะเพื่อนๆคะจะได้ไม่เหม็นคาวด้วยนะคะเพื่อนๆคะแล้วก็พักไว้ก่อนให้สะเด็ดน้ำนะคะเพื่อนๆคะต่อจากนั้นเลยนะคะ เราก็มานำฟักเขียวของเรามาทำเป็นชิ้นชิ้นพอดีคำที่เราชอบเลยนะคะเพื่อนๆคะแล้วก็พักไว้ก่อนนะคะเพื่อนๆคะก็ต่อจากนั้นเลยนะคะ เราก็ไปทำเครื่องแกงกันสดๆเลยค่ะ ไฮไลท์คือตรงเครื่องแกงนี้นะคะ เครื่องแกงของเราจะเป็นเครื่องเทศสมุนไพรเน้นๆเลยนะคะเพื่อนๆค่ะก็จะมีหอมแดงเป็นหลักนะคะ หอมแดงกระเทียมนะคะเพื่อนๆค่ะแล้วก็ตะไคร้หั่นฝอย ใบมะกรูดหั่นฝอยนะคะ แล้วก็เม็ดผักชีด้วยนะคะเพื่อนๆค่ะแล้วก็พริกเขียวพริกแดงตามเราชอบใจเลยนะคะ จะใช้เป็นพริกแห้งก็ได้นะคะเพื่อนๆค่ะแล้วก็นำทุกอย่างลงมาโขลกให้ละเอียดประมาณนึงนะคะเพื่อนๆค่ะต่อจากนั้นเลยนะคะทำไม่ยุ่งยากจริงๆเลยค่ะ ก็ไปตั้งหม้อตั้งไฟเลยนะคะ ใส่น้ำพอคลุกคลิกนะคะ นำเครื่องแกงของเราลงไปคั่วให้หอมก่อนนะคะ พอเครื่องแกงของเราหอมแล้วใช่ไหมอือหือตอนนี้หอมสามบ้านแปดบ้านเลยค่ะเพื่อนๆค่ะ เราก็นำปลากดของเราที่เราทำเป็นชิ้นพอดีที่เราชอบไปแล้วใช่ไหมคะ ลงไปเลยนะคะ ขั้นตอนนี้ยังไม่คนนะคะพอเติมพอใส่ปลากดลงไปแล้วใช่ไหมคะ เราก็เติมน้ำพอคลุกคลิกกันนะคะ พอให้ท่วมปลาของเราเลยนะคะ รอให้เดือดนะคะ พอเดือดขึ้นมา อือหือ ตอนนี้นะคะ ก็ปิดฝาไว้ก่อนนะคะ พอเดือดขึ้นมาอีกครั้งหนึ่งเปิดฝา อือหือ ตอนนี้ใกล้สุกแล้วนะคะ เราก็ตามด้วยเลยนะคะ ฟักหอมของเราลงไปเลยค่ะนะคะ แล้วก็ปิดฝาไว้ก่อนนะคะเพื่อนๆค่ะ แล้วก็เปิดขึ้นมาอีกครั้งหนึ่ง อือหือ ตอนนี้จะสุกแล้วใช่ไหมคะ เราก็เติมน้ำลงไปพอพอว่าเราท่วมฟักแล้วก็ท่วมตัวปลาของเราท่วมท่วมปลาท่วมทุกอย่างของเราพอคลุกคลิกขึ้นมาอีกนิดนึงจะได้ซดน้ำคล่องคอด้วยนะคะเพื่อนๆค่ะ ก็ปิดฝาไว้อีกนะคะ ทั้งหมดนี้ไม่ถึงสิบนาทีเลยนะคะ ประมาณแปดนาทีนะคะ ทุกอย่างก็สุกแล้วนะคะ น้ำจากฟักหอมก็ออกมาแล้วนะคะ ก็พอดีเลยนะคะเพื่อนๆคะก็ ขั้นตอนต่อไปเลยนะคะ ถึงขั้นตอนของการปรุงรสแล้วค่ะเพื่อนๆค่ะ ปรุงรสด้วยน้ำปลาร้าเลยค่ะเพื่อนๆค่ะ น้ำปลาร้าแล้วก็เกลือป่นด้วยนะคะ สักครึ่งช้อนชานะคะเพื่อนๆค่ะ ใช้น้ำปลาร้าเกลือป่นแล้วก็น้ำปลาแล้วก็ผงปรุงรสตามชอบเลยนะคะ ใส่ ใส่ประมาณที่เราชอบเลยนะคะอือหือตอนนี้นะคะหอมมากเลยค่ะ พอใส่เครื่องปรุงลงไปแล้วใช่ไหมคะ แล้วก็ปิดฝาไว้อีกประมาณนะคะ ประมาณสองนาทีนะคะเพื่อนๆคะเปิดขึ้นมาอีกครั้งหนึ่งนะคะอือหือตอนนี้ทุกอย่างสุกแล้วก็หอมมากเลยค่ะเพื่อนๆคะแล้วก็ตามด้วยนะคะ ใบมะกรูดฉีกลงไปตบท้ายเลยค่ะ อีกหนึ่งนาที ก็ปิดไฟเลยนะคะ ยกลงจัดจาน พร้อมเสิร์ฟกับข้าวสวยร้อนๆ ข้าวเหนียวร้อนๆได้เลยนะคะเพื่อนๆค่ะ มาชิมให้มอคค่าคุณย่าด้วยนะคะ แกงปลากดใส่ฟักหอมร้อนๆแซ่บๆค่ะ ขอบคุณนะคะ ขอบคุณทุกๆการรับชม ขอบคุณทุกๆการติดตาม ขอบคุณทุกๆกำลังใจ ขอบคุณทุกๆคอมเมนต์นะคะ มารับประทานแกงปลากดฟักหอมด้วยกันนะคะ ขอบคุณค่ะ เจอกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ